กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะดูแลสุขภาพ work from home โรงเรียนหลายโรงเรียนก็เปิดเทอมแต่เรียนออนไลน์เนาะ
ครับ
พื้นที่สีแดงก็รอวันที่ ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบสี่ นะพี่เต๋าจำไม่ได้นะคะ
อืม
ก็สู้กันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราฉีดวัคซีนกันแล้ว เดี๋ยวนี้รัฐบาลเอาวัคซีนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้เราจะเลือกฉีดได้เลยนะคะ
อืม
มีหลายยี่ห้อแล้วนะฮะ แล้วก็สะดวกที่ไหนก็ไปฉีดที่นั่น นี่แล้วเพื่อนพี่เต๋าหลายคนไปฉีดกันมาหมดแล้วนะ
ครับ
มีชั้นเนี่ยรอเขาฉีด อี โอ ยังไม่ได้ฉีดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมเดี๋ยวกูมีเงินกูไปฉีดเองเดี๋ยวกูรำคาญ
เดี๋ยวบอกหลังไมค์แม่เออ
เออหนังไม่คืออะไรวะ
<laughs> ก็เดี๋ยวค่อยบอกหลังรายการไง
อ๋อเหรอ
เออ เอานี่ก่อนนี่เขา
ดิฉันดิฉันสั่งจองแล้วนะคะวัคซีนนะคะแต่ยังไม่ได้ฉีดเพราะอีนี่จองให้ค่ะ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมนะคะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพ
ครับ
ของดีราคาไม่จำเป็นต้องถูกเพราะของดีราคาต้องสมเหตุสมผลเพราะก็เพราะว่าปริมาตรปริมาตรในสิ่งที่ใส่ปริมาตรในสิ่งที่ใช้เนี่ย
ใช่แล้วครับ อืม
มันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง
อืม
ซื้อของดีมาเมื่อก่อนพี่เต๋าก็เถียงไม่จริงหรอกมันมันจะต้องมีของถูกนู่นนี่นั่น
อืม
เวลาเราไปเปิดแคตตาล็อก
เป็นยังไง
ของโรงงานที่ผลิตเวชสำอางเนี่ย
อืม อืม
มันมีเกรดว่ะแก
เออ
มันมีทั้งคอลลาเจนเกรด A เกรด B เกรด C
มีหลายแบบ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกรด A เกรด B เกรด C ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักตัวที่เป็นเกรดพรีเมียมเกรด A เกรด B เกรด C มีหมด
อืม
มีหมดอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีแรงซื้อได้ขนาดไหนแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
เอ็น เค ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะ
ครับ แล้วถ้าใครอยากจะดูแลสุขภาพ เช่นเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ฮะ
ป่วยง่าย ไม่สบายบ่อย หรือเป็นภูมิแพ้ง่ายแบบนี้เนี่ย แสดงว่าภูมิคุ้มกันคุณเริ่มที่จะบกพร่องแล้วนะฮะ
ฮะ
คุณก็ต้องหาตัวช่วยให้คุณภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยทำงานได้ปกติ และทำงานได้แข็งแรงดียิ่งขึ้น
ฮะ
ยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยภูมิคุ้มกันเรายิ่งเสื่อมลงนะคุณแม่นะ
เออเออต้องหันมาทางฉันนะอายุเยอะขึ้น
เออก็ต้องบอกแม่เออก็แม่ก็อายุเยอะแล้วไง ก็เลยอยากจะแนะนำนี่เลยครับ เอ็น เค เพราะมีสารสกัดหลักๆคือพลูคาวครับ มีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า
ค่ะ
สิบห้า ปีว่า เอ็น เค ตัวนี้มีสารสกัดพลูคาวตัวช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ตัวช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันดีปุ๊บเหมือนกำแพงเลยคุณแม่โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาทำร้ายอะไรเราไม่ได้เลยนะฮะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกล่องมีหกสิบเม็ดคุณผู้ชมครับ ด้านในนี้นะฮะหนึ่งกล่องมีหกสิบเม็ดและทานครั้งละหนึ่งเม็ดสองเวลาเช้ากับเย็นนะฮะแล้ววันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับหนึ่งกล่องราคา
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสองกล่องนะฮะให้ราคาพิเศษเลยเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือ ไลน์ แอดได้ คิว อาร์ โค้ดมาได้เลยกับโค้ชสุขภาพดีนะฮะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
เอ็น เค กล่องสีเขียวด้านหน้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่านะฮะอ่ะ มากันต่ออีกหนึ่งข่าวค่ะ
อ่ะเราไปดูเพชรจ้าครับเมื่อวานเคลื่อนไหวแล้วนะฮะอัดคลิปนะฮะอย่าโยงมั่วซั่วไม่ได้เลย
อืม
ถ้าไม่เคลียร์ ผม ฟ้องแน่นอนปมเรื่องมือที่สามนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่นิวเคลียร์หรรษาออกมานะฮะตอบคำถามถึงความสัมพันธ์ครอบครัวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในช่อง YouTube ใหม่ของนิวเคลียร์ด้วยนะฮะล่าสุดวันนี้เองก็ทำเอาดีเจเพชรจ้าออกมาเคลียร์ประเด็นเป็นการด่วนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
หลังถูกโยงประเด็นเรื่องมือที่สามไม่เลิกไม่ลาโดยระบุว่านักข่าวสำนักหนึ่งในโยงข่าวมั่วซั่วมาก
ฮะ
ทั้งทั้งที่คลิปของแม่นิวเนี่ย
ไม่ใช่ดิฉันนะคะ
เออ
<laughs> เขาด้วยเออเดี๋ยวว่าเป็นกูอีกไม่ใช่นะคะ
จะเอาอีกแล้วเหรอ จะเอาอีกแล้วเหรอ
อีเพชรน้องเพชรนี่มันรู้จักกับพี่เต๋ามายี่สิบกว่าปีค่ะอืม
เออนะฮะก็บอกว่าเป็นสำนักข่าวหนึ่งละกันบอกว่าผมในฐานะหัวหน้าครอบครัวผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ไทก้าภูมิใจนะครับ
ค่ะ
จะไม่ทำอะไรอันที่มันเป็นแบบการแบบว่าเสื่อมเสียละกันนะฮะแล้วก็ที่พวกคุณมาโยงทั้งหมดเนี่ยจะไม่ทำด้วยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คือเรื่องมือที่สามเขาก็บอกว่าจะไม่ทำ
ไม่หรอกเพชรคนคนเวลาเรามีปัญหากันนะลูกคนมันจะคิดสิ่งแรกเลย
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมองเป็นเรื่องมือที่สามลูก
อืม
แต่โดยส่วนตัวที่รู้จักเพชรมาเกือบยี่สิบปีเนี่ย
อืม
เขาคบเป็นคนๆนะ
ครับ
ตอนนี้เขามีเมียแล้ว มีลูกแล้ว
อืม
นะคะ
แต่งแต่งงานแล้ว
ปัญหาเนี่ยอ่า มือที่สามเพชรบอกไม่ใช่ อันนี้เพชรเขาอ้างว่าไม่ใช่ เราก็ต้องตัดตรงนี้ไป
อืม
ทีนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการ ทำหน้าที่พ่อแม่
อืม
ทำหน้าที่พ่อแม่เช่น ภรรยาอาจจะเลี้ยงลูกจนเหนื่อย แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
อืม อืม
เพราะอย่าลืมว่าผู้หญิงเนี่ยพอเราเลี้ยงลูกกันเหนื่อยๆเนี่ย อารมณ์มันจะหงุดหงิด
อืม
ทำไมฉันต้องมาเลี้ยงคนเดียว ทำไมฉันต้องตื่นเช้าคนเดียว แล้วทำไมต้องฉันต้องนอนดึกอยู่คนเดียว
อืม
แล้วสามีก็ ทำงานนอกบ้านตลอด แล้วก็เอ่ออาจจะแบบไม่ได้ช่วยอย่างเต็มไม้
ไม่ได้มีการ support ที่เต็มที่
ไม่ได้เต็มไม้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
มันก็เลยมีปัญหาปากเสียงกันเกิดขึ้น ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวไหม
อืม ครับ
เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือที่สาม หรือว่าเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า อ่า อารมณ์ที่มันต้องปะทะกันระหว่างคู่ผัวเมีย
อืม
นิวเคลียร์นี่ก็ก็ยังเป็นเด็กเนาะ เพชรจ้านี่ก็สี่สิบกว่าแล้ว ใจเย็นๆลูกนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกันไป เพราะว่าตอนนี้หนูมีลูกแล้ว
อืม
หนูเป็นคุณพ่อแล้ว แล้วก็ เอ่อ ต้องมีสติ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา
อืม
นะคะ แล้วก็มีอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เคลียร์ให้มันจบ
อืม
นะคะ เคลียร์กับน้องนิวเคลียร์ให้จบไปเลย แล้วก็ น้องนิวเคลียร์ก็ต้องไม่ ไม่ ไม่ ไม่ไปพูดเยอะในที่สาธารณะว่าปัญหาเกิดจากอะไร
อืม
เราเข้าใจนะครับ ผู้หญิงบางคนอึดอัด ไม่รู้จะบอกใคร มันความอึดอัด แล้วก็อยากจะพูดคุยกับคนในฐานะที่นิวเคลียร์เป็นบุคคลสาธารณะ ก็อยากจะรับบอกเล่าให้ใครๆได้รับรู้ว่าปัญหามีอะไร
อืม
แต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อเป็นปัญหาของครอบครัว ต้องคุยกันหลังบ้าน
อืม
ต้องคุยกันหลังบ้าน อย่าเอามาคุยหน้าบ้าน เพราะคุยหน้าบ้านเสร็จปั๊บเนี่ย มันบางคนเนี่ยมันตั้งใจฟังเราเหมือนเห็นใจเรา แต่จริงๆแล้วมันแอบสมน้ำหน้าเรา
อืม
บางคนเนี่ยมันตั้งใจเราให้คำแนะนำเรา
ครับ
สารพัดสารเพแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หวังดีกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรคุยกับสามีหลังบ้านดีที่สุดลูก
ครับ ดีเจเพชรจ้าเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องราวเนี้ยมันเป็นเหมือนสร้างเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
นะคะ
เขาก็จะไม่ยอมความด้วยถ้ายังไม่ลบโพสต์เดี๋ยวจะติดต่อทนายยอมเสียตังค์ยอมทุกสิ่งอย่างเพื่อจะฟ้องร้องแล้ว
อืม เออ
แล้วก็เหมือนล่าสุดเห็นโพสต์ล่าสุดเนี่ยนะเหมือนว่าจบแล้วเรื่องนี้เพราะฝั่งสำนักข่าวนั้นโทรมาขอโทษขอโพยก็จบแล้วลบไปเลย
ถ้า บก โทรไปขอโทษขอโพย
เออ
หลังๆเนี่ยบกข่าวหลายๆที่นะคะแต่ ที่พี่เต๋ารู้จักมาเนี่ย
อืม
รุ่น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 เก่าเลยเนี่ย
อืม
ไม่เหลือละไม่เหลือแล้วนะคะรุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะจะตรวจทานตรวจ
ครับ
recheck ตรวจ recheck ทุกอย่างเขาจะตรวจทานมันก็จะไม่ค่อยมีการอะไรกันมากเหมือนสมัยนี้สมัยนี้เนี่ยจะเป็นเด็กรุ่นน้องพี่เต๋าละ
อืม
ขึ้นมาเป็นบก
อืม
ขึ้นมาเป็นบกทีนี้เนี่ยบางคนเขาก็อยากจะได้ เรตติ้ง
อืม
อยากได้โฆษณาเขาก็ต้องน้องๆเขาก็ต้องเขียนข่าวให้มันดูหวือหวา
น่าสนใจ
สมมุติว่าข้อความมันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
กะปิสิบน้ำปลาสิบ ผงชูรสห้าสิบ
อืม
รสดีอีกยี่สิบ
อืม
หมูไก่อีกเก้าสิบ
อืม ใส่เข้าไป
มันก็ใส่เข้าไป
ยำเข้าไป
มันก็ยำเข้าไป
อืม
หรืออาจจะมีคำสั่งจากผู้บริหารว่าขอข่าวนี้แรงๆขอข่าวนี้
ว่า เออ เล่นเลย
แรงๆเล่นเลยเล่นแรงๆเลิกกันแน่นอนเล่นแรงๆอันเนี้ย
อืม อืม
ก็ ก็เด็กก็ไม่กล้าขัดเพราะว่าเด็กมันเพิ่งมาทำงานใหม่
อืม เจ้านายสั่งอะไรก็ต้องทำเพราะมีผลต่อหน้าที่การงาน
ถูกต้องหรือว่าก็อาจจะเป็นตัวเด็กเองใส่เองหรือว่าเจ้านายสั่งด้วย
เออ เออ
ก็ก็เห็นใจค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนทำเว็บเนี่ยมันก็มีเยอะนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็นิตยสารมันก็เปลี่ยนมาเป็นเว็บไปหมดแล้วเพราะว่านิตยสารตอนหลังตอนหลังมันก็ขายไม่ได้แล้ว
อืมออนไลน์กันหมด
ไม่ว่าจะเป็นทีวีพูลดาราเดลี่ ก็สิบ
อืม
อันนี้ก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดนะคะทุกคนเป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดเพราะว่า
ครับออนไลน์กันแล้วตอนนี้ ครับ คุยถึงกันตลอด
มันเจอกันทุกวันสมัยวิ่งข่าวอะ
อืม
แล้วก็เราก็จะแชร์ข่าวกันแล้วแล้วก็บางทีนักข่าวเขาไม่ได้เกลียดกันนะคะเขาจะแชร์ข่าวกันเฮ้ยแกเป็นยังไงกับคนนี้มันยังไงอะไรยังไง
ครับ อืม อืม
ฉันว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ฉันว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันจะมีการแชร์กัน
อืม อืม
แล้วก็มันก็จะได้สังเคราะห์ข้อมูลออกมาอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเขาก็ต้องจับจุดให้ได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม
นะคะมันเป็นการสังเคราะห์ข้อมูลกัน ทีวีพูลอาจจะสังเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ดาราเดลี่อาจจะคิดว่ามันเป็นอย่างนี้มายาชาแนลอาจว่าจะเป็นอย่างนี้ก็สิบอาจจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็มานั่งคุยกันเวลาเขาไปในงานอีเวนต์
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีงานอีเวนต์ไงลูก มันมีแต่ว่า มันออกไปไหนไม่ได้อะมันต้องทำงานที่บ้านหรือไม่ก็ทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็นั่งกันหน้าคอมพิวเตอร์กันเงียบๆนั่งกันเงียบๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีการผิดพลาดกัน
ครับ
ได้บ้าง
ครับ
สิบเรื่องอาจจะผิดแค่สามเรื่องแต่มนุษย์มักจะเอาเรื่องสามเรื่องมาโจมตีกัน
อืม อืม
เราก็ต้องปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ
อืม อ่ะนะฮะ
อืม
แต่วันนี้ฝั่งของบ้านคุณเพชรจ้านะฮะ เราไปดูอีกบ้านหนึ่งก็เป็นบ้านของญาติคุณนิวเคลียร์เหมือนกันเป็นพี่สาวนะฮะ คุณอุ้มลักขณาเองเนี่ยนะฮะ ก็เกิดปัญหาเลยครับ เพราะว่าอุ้มลักขณาเคลียร์ชัดเลยแคปชั่นเสี่ยว ถูกโยงไปว่าเพชรจ้ากับนิวเคลียร์จะเลิกกันหรือมีปัญหากันนั่นเองนะฮะ แค่ลงรูปอวดหุ่นสวยๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนี่ขึ้นภาพเลยนะครับ เพราะก็เขียนแคปชั่นฮ่าฮ่าแต่ว่ามันงานเข้าครับ
ค่ะ
อุ้มลักขณาแบบไม่รู้ตัวก็โดนโยงไปว่าแคปชั่นนี้ไปแซะดีเจเพชรจ้าหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวเลยต้องชี้แจงนะฮะ
ว่า
เนี่ยแคปชั่นบอกว่าเดี๋ยวนะคะ คืองงมากๆ ทำไมถึงเอารูปล่าสุดที่คุณอุ้มลงแคปชั่นเสี่ยวๆเนี่ยมาจากในเน็ตเนี่ยไปลงว่าแม่ไปว่าพี่เพชรจ้าล่ะ คือพี่เพชรจ้าคือคนในครอบครัวของเรา
อืม
ครอบครัวเดียวกันเขาไม่มาด่ามาแขวะทำอะไรกันแบบนี้หรอกนะคะ
อืมอืม
อย่าโยงมั่วซั่วเมาส์กันสนุกปากมันเสียหายและเดือดร้อนถึงครอบครัวคนอื่น
ใช่
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องภายในครอบครัว น้องนิวเองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่มือที่สามนั่นเอง
เออ
อย่าพยายามจับอะไร อย่าจับประเด็นต่างๆมั่วซั่วไปกันไปหมด
ฮะ
อุ้มรักครอบครัวของอุ้ม รักนิว รักพี่เพชรจ้า และรักน้องไทก้าด้วย ขอความกรุณาอย่าทำแบบนี้เนี่ยนะฮะนี่เป็นแคปชั่นแบบนี้ไง
อืมชอบไปโยงกันนะลูกต้องระวังนะคะ
เออไปไป ไปดูดมาแบบว่าอะไรนะ ขับรถระวังหลับใน แต่ถ้านอกใจระวังหลับยาว
อันนี้มันเป็นข้อความที่คนเขาขึ้นกันทั่วประเทศไทย
เป็นแคปชั่นเสี่ยวๆเนาะ เป็นแคปชั่นประกอบกับรูปไป
เป็นเขาแคปชั่นที่แบบว่าอะไรนะอ่าอะไรเป็นเป็นแคปชั่นที่มีมานานแล้วอะค่ะ
คำคมคำคม
บางทีมันไม่รู้จะขึ้นอะไรมันก็ขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เออ
พี่เห็นหลายคนเขาก็ขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม
นะคะ
แต่มันพอพอเหมาะพอเจาะไงประจวบเหมาะพอดี
มันไม่เหมาะหรอกค่ะเพราะว่าเอาเดี๋ยวแฟนอุ้มเขาก็ขับรถ
แต่ไปไปโยงแบบนี้ก็ไม่ดีนะ เออ
แฟนอุ้มที่เขาแต่งงานด้วยเขาก็ขับรถเออผู้ชายคนไหนไม่ขับรถบ้างล่ะคะ
อืม อืมขับทุกคน
เออกระเทยยังขับเลยค่ะ
เออ
ใจเย็นๆค่ะลูกขานะคะค่อยๆคุยกันไปนะคะ
อืม
เออเพชร
อย่าไปเชื่อมโยงมั่วละกัน เนาะให้เขาไปเคลียร์กันเอาเอง เรื่องครอบครัวเขา
ไม่เขาต้องเขาต้องไม่ไม่เปิดหน้าบ้านแล้วเล่าเล่าเรื่องราวในในบ้านให้คนฟัง
อ๋อ ตั้งโต๊ะเหรอ
เขาต้อง เขาต้องเขาต้องคุยหลังบ้านกัน
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวคนมันคนนักข่าวมันก็รออยู่แล้วน่ะน้องๆเขาก็รอกันอยู่แล้วว่าเอ๊ะตกลงยังไงพอหนูเพิดเปิดมาปั๊บเนี่ยคนมันสามารถที่จะตีความไปได้หมดลูกอย่าไปโกรธเขาลูก
อืม อืม อืม
มันตีได้หมดเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากมือที่สาม
ใช่
แล้วก็อีกที่เหลือมันจะเกิดในเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้เกี่ยวกับหนูนะนะคะโดยรวมที่เขาจะต้องตีความกันไปนะลูกนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใจเย็นๆคุยกันหลังบ้านลูกเชื่อพี่เต๋านะคะ
ครับ ครับผมอ่านะฮะอ่ะเดี๋ยวไปพักเบรกกับคุณแม่ครับ
อืม ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ เอ็น เค ค่ะ
ไอ เอ็น เค นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการสร้างระบบภูมิคุ้มกันครับ ใครที่มีอาการป่วยง่าย ไม่สบายบ่อย หรือว่าอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนิดเปลี่ยนแปลงหน่อยเนี่ยก็เริ่มที่จะหายใจไม่ค่อยสะดวกและฟึดฟัดไอจามต่างๆ มีน้ำมูกออกมา แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณมีปัญหาอยู่นะครับ วันนี้แนะนำนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะฮะที่จะมาดูแลสุขภาพเพราะมีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า สิบห้า ปี ว่ามีสารสกัดพลูคาว ตัวช่วยในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ปกป้องเชื้อโรคจากภายนอกนะครับ
ฮะ
ทานง่ายๆ ครั้งละ หนึ่ง เม็ดครับ สอง เวลา ทานเช้ากับตอนเย็นนะครับเอ็น
ค่ะ
เค มี หนึ่ง กล่อง หกสิบ เม็ดและวันนี้
ค่ะ
หนึ่ง กล่องราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อนะครับเราจัดโปรโมชั่นเลย
ค่ะ
บอกว่ามาจากรายการเมาส์มันนะฮะซื้อ สอง กล่องในราคาพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยเบอร์นี้กับ
ค่ะ
เอ็น เค ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ขึ้นด้านล่างแล้วมีสแกน คิว อาร์ Code สุขภาพดีด้วยนะ ไปปรึกษาไปพูดคุยกับผู้แนะนำผู้เชี่ยวชาญได้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะครับ
ค่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ